You're listening to LINE Developers Podcast.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINE Developer Podcast นะครับ คุณอยู่กับแทนวริศวันวิทู Developer Relations จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ
และตีจิรวัฒน์การันวิทยาการครับ Tech Evangelist บริษัท LINE ประเทศไทยครับ
EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับ เราอยากจะพาทุกคนมารู้จักกับโครงการ LINE API Expert หรือว่า LAE กันนะครับ ก็คือวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่เป็น LAE คนล่าสุดของเมืองไทยครับพี่ตี
เป็นลำดับที่ 7 นะครับ
ใช่ครับ ก็ชื่อว่าพี่ก๊อฟนะครับ
ก็
พี่ก๊อฟแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับผมก๊อฟนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยผมทำงานอยู่บริษัทชื่อ Fox Fox นะครับพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับช่วยเรื่องการศึกษานะครับแล้วก็มีการพัฒนาตัว LINE Chatbot ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ e-commerce หรือเป็น Enterprise Solution ต่างๆนะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักผมจากบทความที่เขียนเกี่ยวกับเรื่อง LINE Chatbot ให้เชื่อมต่อกับ API ของไปรษณีย์ไทยนะครับ
อ๋อ คนนี้นี่เอง
โอ้โห
เจอตัวแล้ว
โด่งดังใน community เรามากตอนนั้นที่โพสต์เกี่ยวกับบทความอันนี้
เจอตัวแล้ว
แชร์เยอะมาก
มีคนเอาไปทำตามเพียบเลย
ครับ
ใช่แชร์เยอะมากครับ
นะฮะ
ยินดีครับ
แล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าแบบว่าไปรษณีย์ไทยแล้วล้ำไปขนาดไหนแล้วนะฮะ
ล้ำแล้ว
นะครับ หลังจากที่ได้เปิดตัวเราได้เปิดตัวพี่ก๊อฟไปแล้ว
ครับ
นะฮะในแฟนเพจของเรา LINE Developers Thailand นะครับ ใครไม่ follow ไป follow ด้วยนะฮะ หลังจากที่เราเปิดตัวพี่ก๊อฟไปปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีคนรักเป็นร้อยคนแชร์นี่เป็นไงฮะเป็นล้าน
คนแชร์ เป็นล้านเยอะขนาดนั้น
นะฮะคือคนแชร์เยอะมากนะครับมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากถือว่า
ครับ
engagement สูงมากนะครับสำหรับโพสต์ที่เราโปรโมทพี่ก๊อฟไปเนี่ยนะฮะ
พูดถึงโครงการตัว LINE API Expert กันนิดนึงนะครับ ว่ามันคือโครงการเกี่ยวกับอะไรครับพี่ตี
ครับโครงการ LINE API Expert เนี่ยเป็นโครงการระดับของ global คือระดับใหญ่ของ
ครับ
LINE เลยนะครับจริงๆแล้วริเริ่มเนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นก่อน
ครับ
นะฮะเป็นโครงการที่จะมอบตำแหน่ง LINE API Expert เนี่ยให้กับคนที่มีความเชี่ยวชาญ
ครับ
เกี่ยวกับ LINE API ต่างๆนะฮะทั่วโลกนะฮะสามารถที่จะ submit เข้ามา
ครับ
สอบได้หรือบางคนอาจจะถูก invite เข้ามาสอบนะฮะ นอกจากจะต้องเก่งเรื่องของ API แล้วเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่มีจิตสาธารณะ
ครับ
คือเหมือน มีความรู้ก็แบ่งปัน
ช่วยเหลือเพื่อนพัฒนาครับ
ช่วยเหลือนักพัฒนาท่านอื่นๆด้วยที่อยู่ใน community ต่างๆนะครับ
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้นะจากทั่วโลกเรามีจากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย
ครับ
ไต้หวัน
ครับ
นะฮะญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็มีไทยแลนด์ด้วย
โอเค
นะฮะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ มีคนที่เท่าไหร่แล้วครับแทน
ก็ตอนนี้เรามี7คนแล้วครับพี่เต๋
โอ้โห7คนมหัศจรรย์
คนล่าสุด
เจ็ด <laughs> เจ็ดสี
ใช่ ก็ คนล่าสุดก็คือพี่ก๊อฟนี่เอง ใช่
นะฮะ
พี่ก๊อฟมาร่วมโครงการได้ยังไงครับ
ครับ
ครับผมก็เริ่มต้นเนี่ยผมรู้จักโครงการเนี่ยตอนที่มาแข่ง LINE Hackathon ตอนปี 2018 นะครับ แล้วก็เห็นโครงการนี้น่าสนใจมากเลยเราก็เลยสนใจที่เข้าร่วมเลยก็เลยเริ่มที่จะศึกษาตัว LINE API เนี่ยจริงจังนะครับแล้วก็เข้ามา
ครับ
community ช่วยตอบคำถามนักพัฒนาต่างๆนะครับแล้วก็มีการเขียนบล็อกแชร์ความรู้นะครับจนผ่านมาถึงปลายปี 2019 เนี่ยก็จะมีทีมงานติดต่อเข้ามาให้มาทดสอบเข้าโครงการครับ
อ๋อนี่คือที่มาที่ไป
อืม
ครับ
ครับ
ตอนที่พี่ก๊อฟแข่ง LINE Hack แล้วก็ได้เจอพี่ก๊อฟครั้งแรกตอนนั้นนะฮะตอนนั้นพี่ก๊อฟได้รางวัลด้วย
อืมอืม
ตอนนั้นได้ที่
ได้ที่3 ไปด้วย
ได้ที่สามอืม
3 ครับ
โอเค
ตอนนั้นทำเกี่ยวกับอะไรพี่ที่ได้ที่สาม
ตอนนั้นทำเกี่ยวกับเรื่องของโทษที
ไอผมจำได้เครื่องชั่งน้ำหนักอะไรสักอย่างมั้งใช่ป่ะใช่ป่ะ
อ๋อใช่ใช่ โอเค
เกี่ยวกับ healthy lifestyle
ผม ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเป็น
ครับ
ครับ
เหมือนผู้ช่วยส่วนตัวด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การ IoT ที่เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักแล้วซิงค์น้ำหนักคำนวณค่า
ครับ
BMI เนี่ยเข้ามาที่
ครับ
LINE Chatbot เลยหรือว่าจะเป็นเรื่องของการแนะนำคอร์สว่าจะไปออกกำลังกายแบบไหนดีนะครับ
อืม อืม
ครับ
เหมือนมีแนะนำสารอาหารด้วยผมจำได้
ใช่ครับอาหารต่างๆที่กินเข้าไปเนี่ยปริมาณกินต่อวันเนี่ยควรจะเท่าไหร่แล้วก็
อืม
ครับ
ที่กินเข้าไปเนี่ยมันมีสารอาหารอะไรบ้างนะครับ
อ๋อ
อืม
ครับ
ซึ่งวันนั้นก็ถือว่าพวกเราก็รู้สึกว้าวกับผลงานของทีมพี่ก๊อฟนะฮะเพราะว่ามัน
เออใช่
hack จริงๆคือ hack ไอ้เครื่องชั่งเสี่ยวมี่ใช่ไหมฮะดัก
เสี่ยวมี่ครับ
อ่า
สัญญาณตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วให้เข้า LINE
ครับ
สุดยอด
สุดยอดมาก
โอเคแล้วตอนที่พี่ก๊อฟเข้าร่วมโครงการเนี่ยมันมีการทดสอบกี่ด่านครับแล้วแต่ละด่านนี้เป็นยังไงเข้มข้นขนาดไหนต้องทำอะไรบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ ก็เข้มข้นมากครับจริงทดสอบเนี่ยมีทั้งหมด2ด่านนะครับครับด่านแรกเนี่ยจะเป็นการสอบแบบปากเปล่านะครับก็คือจะถามเรื่องความเชี่ยวชาญของ LINE API ของเรานะครับ
อืม
แล้วก็แนวความคิดที่เราจะช่วยเหลือผลักดันกลุ่มนักพัฒนา LINE Developer ของไทยนะครับว่ามีแบบแนวความคิดยังไงบ้างนะครับส่วนด่านที่2นะครับจะเป็นการพัฒนา
อืม
LINE Chatbot นะครับโดยใช้
อืม
API ต่างๆของ LINE นะครับ
ครับ
โดยตอนที่นำเสนอเนี่ยผู้คัดเลือกเนี่ยจะทำการดูผลงานของเรานะครับดูละเอียดถึงการเขียนโค้ดของเราเลยนะครับ
โอ
ว่ามีการวางโครงสร้างยังไงนะครับแล้วก็เทคนิคการนำเสนอของเราด้วยครับ
้ ครับอืม
ไอ้สองช่วงที่พี่ก๊อฟพูดถึงเนี่ยแต่ละรอบแต่ละด่านเนี่ยใช้เวลาเยอะไหมฮะ
ช่วง หลังจากที่มีคนติดต่อมานะครับช่วงแรกเนี่ยก็คือประมาณสัก2อาทิตย์เราจะได้เวลาเต็มตัวนะครับ
อ๋อ
ส่วนด่านที่2เนี่ยอาจจะใช้เวลา มีเวลาประมาณสัก30วัน
30 วัน
อืม
ที่จะได้ไปเตรียมตัวทำตัวบอทมาครับ
อืม
ครับ แล้วตอนนั้นพี่ก๊อฟเตรียมตัวยังไงบ้างกับไอ้สองด่านเนี่ยครับทำการบ้านหนักไหม
ครับ โอ้ก็จะหนักมากเหมือนกันครับอย่างช่วงแรกเนี่ยตอนที่เป็นด่านแรกนะครับจะเป็นหลังจากที่มีติดต่อมาเนี่ยผมก็มีเวลาประมาณสัก2อาทิตย์
ครับ
ที่ให้เตรียมตัวด่านแรกนะครับซึ่งด่านแรกที่เยอะเนี่ยเพราะว่าเราเป็น dev นะครับเราจะชินกับการมีคอมพิวเตอร์อยู่ในมือเราจะไม่ค่อยได้จำเรื่องเงื่อนไขอะไรต่างๆมันทำให้ถ้าเกิดมีคอมในมือเนี่ยเรียกว่าเราตอบอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าพอเราต้องมาโดนปากเปล่าเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวให้มันแม่นยำมากขึ้นเชี่ยวชาญมากขึ้นนะครับ
อือฮึ อืม
ส่วนด่านที่2เนี่ยเรื่องของการทำแชทบอทมานำเสนอเนี่ย จะต้องเตรียมตัวเรื่องของการที่คิดก่อนว่าเราทำแชทบอทอะไรมาส่งดีนะครับ
ครับ
แล้วเราจะใช้ฟีเจอร์ไหนไปต่อกับ LINE API ฟีเจอร์ตัวไหนนะครับ คือพยายามที่จะใช้ให้หลากหลายที่สุดนะครับส่วนงานเขียนโปรแกรมเนี่ยจะเนื่องจากเราทำอยู่แล้วเราอาจจะไม่ต้องติดส่วนนั้นมากเท่าไหร่ครับ
อืม
แสดงว่าในส่วนที่2เนี่ยทาง LINE เขาก็ไม่ได้จำกัดว่าคุณต้องไปทำบอทอันนี้มา
อ๋อไม่จำกัดเลยครับเขาอาจจะดูเรื่องของความเชี่ยวชาญของเราว่าเราสามารถทำงานได้จริง
ครับ
ดูเรื่องของไอเดียต่างๆด้วยว่าเราวางตำแหน่งแต่ละฟีเจอร์เนี่ยถูกต้องหรือเปล่าหรือว่า
ครับ
แนวความคิด
คือค่อนข้างอิสระนั่นเอง
อิสระครับ
แปลว่าถ้าสอบผ่านก็จะผ่านแบบอิสระถ้าไม่ผ่านก็คือจะไม่ผ่าน
อืม
ไม่อิสระ
อิสระ
<laughs>
<laughs> นะครับในคราวเดียวกันเลยอ่ะ
ถัดไปถามถึงหน้าที่และความรับผิดชอบหลักๆของ LAE อะครับว่าพี่ก๊อฟต้องทำอะไรบ้างครับ
อ๋อหน้าที่ของ LE เนี่ยคืออย่างแรกเลยก็คือเราต้องไปช่วยเหลือหรือแนะนำแล้วก็ไปเผยแพร่ความรู้ของเราเนี่ยให้กับ dev ที่ใช้งาน LINE API ของเราใน Community นะครับ
อืม
นะจะเป็นแบบออนไลน์ก็ดีหรือออฟไลน์ก็ดีนะครับที่เราได้เจอกันนะครับ
อืม
อย่างถัดมาคือเราพัฒนาตัวเองเราต้องพัฒนาตัวเองต่อด้วยเพราะว่าบางทีมีฟีเจอร์ใหม่มาหรือแม้แต่ฟีเจอร์เก่าๆที่เราไม่เคยใช้เนี่ย
ครับ
เราก็ต้องไปพัฒนาตัวเองให้เชี่ยวชาญมากขึ้นนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเป็นกระบอกเสียงให้ทีมพัฒนาถ้าเกิดทีมพัฒนาเนี่ยอยากได้ฟีเจอร์อะไรใหม่ๆเนื่องจากเราใกล้ชิดกับทีม LINE มากขึ้นเราก็จะช่วยบอกเขาช่วยเป็นกระบอกเสียงให้เขาได้ว่าน่าจะเพิ่มส่วนนี้นะ
ครับ อืม
หรือตรงไหนมี
ครับ
bug อะไรเงี้ยครับช่วยได้
อืม
ครับ
อย่างหน้าที่ที่พี่ก๊อฟเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเผยแพร่ความรู้หรือว่าแนะนำต่างๆใน community เนี่ยมันมี agenda เลยไหมว่ามี schedule เลยไหมว่าต้องทำตอนไหนตอนไหนหรือว่ามันแล้วแต่เรา
อันนี้ก็อิสระเหมือนกันครับก็คือแล้วแต่เราเหมือนกันไม่ได้มีว่าเราจะต้องทำ เดือนหนึ่งกี่ครั้งหรือว่าอะไรเงี้ยจะไม่มีครับแต่ว่าเราก็ส่วนใหญ่เราทำกันทุกวัน
ครับ
เราเองก็จะเข้ามา community ทุกวัน
ครับ
ครับ
มาดูมาตอบทุกวันอยู่แล้วครับเพราะเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ศึกษาหาความรู้ด้วยนะครับ
อืม อืมเหมือนที่พี่ติชอบบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับใช่ไหม
จริงสุดยอด จริงไหมยังได้รับ
จริงอันนี้จริงเลยครับ
เออ
จริงอันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าอย่างตัวผมได้ข้อมูลหรือว่ารู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจาก
เหมือน
community เนี่ย
ใช่ใช่ครับ
อืม บางทีเราไม่รู้แต่เราหาคำตอบให้คนอื่น
ได้เลย
เราก็รู้เยอะขึ้นด้วย
เราก็จะรู้แล้วเออเราจะรู้แล้วว่ามันเขียนยังไงทำยังไง
จริงจริงจริง ไม่ตรงๆเลยนะแทนนะยิ่งให้ยิ่งได้รับ
ครับ
ครับและอย่างการไปเขียนบล็อกจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับทบทวนตัวเราเองด้วยแล้วก็จะชำนาญเชี่ยวชาญมากขึ้น
จริงๆ
อืมเรียบเรียง
จริง
ความคิด
ความคิดของเราครับ
ใช่ได้เรียนความคิดด้วย
ช่วยในการ
อืมอืม
ครับ
แบบฝึกพูดได้ด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
อ่ะงานเยอะขนาดนี้นะครับสำหรับ LINE API Expert นะครับเงินเดือนนี่ต้องได้เยอะแน่ๆเลย
เยอะมากครับเรียก
<laughs> ก็คือ LINE ไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้ LINE API Expert
ไม่ได้จ่ายตังค์ให้เลยครับครับ
เอา
เป็นโครงการลักษณะเป็น volunteer เนาะ
Volunteer
อ่า
ครับ
นะครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าไม่ได้เงินเดือนเลย ข้อดีของการทำมันคืออะไรพี่ก๊อฟทำไปทำไม
โอ้ จริงๆแล้วข้อดีมันได้เยอะกว่าเรื่องเงินเยอะนะครับเรื่องเงินนี่อาจจะเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะครับ
โอ้โห
อย่างแรกเนี่ยคือเราได้ความภาคภูมิใจก่อนเพราะว่าทาง LINE ที่เป็น global เนี่ยเขามีการเอาโปรไฟล์ของเราไปใส่บนเว็บ
อืม
ได้รับยอมรับจากเขานะครับอันนี้คือความภาคภูมิใจก่อนนะครับ
อืม โอ
อย่างที่สอง้คือเราเวลามีฟีเจอร์ใหม่ๆของ LINE เนี่ยเราจะรับรู้ก่อนคนอื่น
ครับ
ได้ลองเล่นก่อนนะครับรวมถึงอุปกรณ์ใหม่ๆถ้าเกิดว่าเขามี gadget อะไรใหม่ๆเนี่ยทาง LINE ก็จะส่งให้เราได้ลองเล่นดูก่อนด้วยได้ทดสอบนะครับ
โอ้ยดี
อืม
แล้วก็ถัดมาเนี่ยเราจะได้โอกาสได้เข้าร่วมงานสัมมนาต่างๆที่ทาง LINE ประเทศไทยจัดขึ้นทุกงานเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็นอกจาก local ของประเทศไทยเนี่ยเวลา เราก็มีโอกาสที่เดินทางไปดูงาน LINE Developer Day ที่เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดที่ญี่ปุ่นด้วย
อ่า
ครับ และสำคัญกันนั่นคือค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยฟรีด้วยเพราะทาง LINE ออกให้อันนี้ดีที่สุด
อันนี้สำคัญมาก
สำคัญที่สุดครับถ้าจ่ายตังค์เองอาจจะยังไงดี
<laughs>
<laughs> นะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยคือมันทำให้เราเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นเพราะเราจะได้ไปรู้จัก LAE ทั่วโลกนะครับให้เราได้แลกเปลี่ยนกันมันทำให้เราแบบทำงานสนุกขึ้นนะแล้วก็เติมไฟให้เราได้ด้วย
อืม อืม
ฟังแล้วดีเลยนะฮะ
อย่างตอน LINE Developer Day ที่ญี่ปุ่นมันจะมี session พิเศษใช่ไหมพี่ติที่เขาจะประชุม
ครับครับ
LAE แล้วก็ให้ CTO เนี่ยเข้ามาคุยด้วย
อ๋อเนี่ย
ใกล้ชิดแบบชนไหล่ชนไหล่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ขนาดนั้น นะฮะ
อืม
เดี๋ยวพี่ก๊อฟก็จะได้ไปเจอกับพวกเขาเนี่ยแหละ
ครับ โอ้อยากไปมาก
ก็จะไปเจอ LAE จากหลายประเทศ
ครับได้เจอ
นี่
CTO ซึ่งขนาดผมกับแทนเองก็ยังไม่เคยได้เจอ
ไม่ค่อยได้เจอ
ไม่ได้ใกล้ชิดกันขนาดนั้นนะ
อืม
ใช่ใช่
ฮะ นะครับหลายคนที่ฟังผมว่าตอนนี้น่าจะมีความอยากนะฮะ
ครับ อืม
จะมาเป็น LINE API Expert กันบ้างแล้วนะฮะถ้าคนฟังอยู่อยากเป็นตอนนี้ LAE พี่ก๊อฟจะแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็เริ่มต้นเนี่ยให้พัฒนาตัวเองก่อนเพราะว่าเราต้องลองเล่นตัว LINE API เนี่ยเยอะๆ
ครับ
ให้ชำนาญนะครับเล่นอยู่หลายๆส่วนเลยให้ชำนาญนะครับส่วนที่2เนี่ยสำคัญไม่แพ้กันคือเราต้องเข้าร่วม community นะครับ
อืมอืม
ร่วม community ตอนนี้เรา community ของเราคือมี LINE Developer Group Thailand นะครับเข้าไปช่วยนักพัฒนาท่านอื่นในการตอบคำถามนะครับ
ครับ
หรือแม้แต่เป็นการเผยแพร่ความรู้จากการเขียนบล็อกต่างๆนะครับ
ครับ
เพราะจริงๆตำแหน่งเนี่ยมันเก่งอย่างเดียวไม่พอด้วยมันต้องเผยแพร่ความรู้ให้คนอื่นได้ด้วยนะครับแนะนำคนอื่นด้วย
อืม
ต้องเก่งด้วยแล้วก็ต้องแบ่งปันด้วย
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับก็เรียกได้ว่าเหมือนว่าเขาพยายาม
ผม
contribute เยอะแล้วเดี๋ยว
ใช่
ครับ contribute เยอะ
จะมีแมวมอง
มีแมวมอง
มีแมวมอง
แมวมองเข้าไปเชิญชวนเองใช่ไหมครับ
ต้องไปเดินสยามไหม
อ่า
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ใช่ครับคนละวงการครับ
คนละวงการ
อ๋อคนละวงการนั้นดารา
คนละวงการ
เดี๋ยวมีพจน์อานนท์ไปพาเข้าวงการ
โอเค เอ้ยผมขอมีคำถามอีกอันนึงได้ไหม
ครับ
หลังจากที่พี่ก๊อฟได้ตำแหน่งมาแล้วเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนได้ไหมฮะ
ก็มีที่เปลี่ยนไปชัดๆเลยคือเวลาเราไปคุยงานหรือคุยกับใครเนี่ยเขาจะรู้จักเลยเฮ้ยเราเป็น
อืม
LINE Expert
อ่า
คือเรียกว่าเราไม่แทบจะไม่ต้องแนะนำตัวอะไรเลยเขาก็จะยอมรับเราเลยระดับหนึ่ง
โอ
โอ้โ
ครับเวลา
้
ห
คุยอะไรมันก็ดูเหมือนจะง่ายขึ้น
ครับ
ครับ
ครับอันนี้คือที่เปลี่ยนชัดๆเลยครับ
เหมือนมันก็มี
ครับ
ครับ
title ระดับหนึ่งเนาะว่าพูฟมาแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ว่าคนนี้น่าจะ expert
เชี่ยวชาญละนะฮะ
ละ โอเคก็เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่น่าสนุกเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับนักพัฒนาแล้วผมว่าตัว
ครับ
LINE API ก็มีฟีเจอร์อะไรหลากหลายที่แบบออกมาเรื่อยๆออกมาไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีอะไรที่เรียนรู้อีกเยอะนะครับก็สำหรับคนที่สนใจเนี่ยผมว่าก็อย่างที่พี่ตีบอกพยายาม
จริง
contribute เยอะนะครับเดี๋ยวจะมีแมวมอง
ครับ
ไปชวนเข้าโครงการ
ใช่ครับผมว่าโครงการนี้มันเหมาะมากๆสำหรับคนที่เขาภาษาอังกฤษเขาว่า
นะครับ
eager to learn อะนะใช่คืออยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก่อนคนอื่นรู้ว่าโลกจะหมุนเวียนไปในทิศทางไหนเนี่ยโครงการนี้เหมาะมาก
อืม อ่า เหมาะมากครับ
ครับ
เหมาะมากๆ
เหมาะมาก
ได้ไปดูงานที่ต่างประเทศด้วย
นะฮะ
โอ้อันนี้ดีมาก
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟก็เตรียมตัวได้เลย
มีแพ็คกระเป๋า
ปีนี้
ต้องเตรียมแมสไปด้วย
ใช่ครับ
กลับไปเก็บกระเป๋าเลย
<laughs> ไม่วะ
ครับโอเคก็จากสรุปนะครับก็คือโครงการตัว LINE API Expert เนี่ยหรือว่า LAE เนี่ยเป็นตำแหน่งพิเศษที่ LINE เนี่ยจะให้กับนักพัฒนานะครับที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ LINE API เป็นพิเศษนะครับแล้วก็ชอบที่จะช่วยเหลือนักพัฒนาคนอื่นด้วยให้เขาแบบใช้ LINE Platform ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับแล้วก็ LAE เนี่ยต้องผ่านบททดสอบต่างๆนะครับว่าเฮ้ยคุณเนี่ยเข้าใจ API ได้แม่นยำจริงหรือเปล่าแล้วก็เรื่องของ soft skill เรื่องของ presentation เรื่องของการสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจเนี่ยก็ต้องมาด้วย
ครับ
นะครับประมาณนี้ แล้วข้อดีก็หลายอย่างเลยที่พี่กอบเล่าไปก็คือได้เข้าถึง Product หรือว่า Service ใหม่ๆก่อนคนอื่นนะครับได้รับ Gadget ได้มีโอกาสเข้าร่วมงานสัมมนาแล้วก็เดินทางไปดูงานต่างประเทศโดยเฉพาะงาน LINE Developer Days ที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ครับผม
ฟังแล้วใครอยากจะเป็น LINE API Expert นะครับ คนที่ 8 ของเมืองไทยนะฮะ เอาอย่างนั้นเลยดีกว่านะฮะ อย่าลืมนะก็กลับไปฝึกปรือฝีมือนะครับ
สิ่งนี้ ครับ
ครับ
ให้คล่องนะฮะ แล้วก็อย่าลืมว่ามา contribute นะฮะ
ครับ
แมวมองอยู่ใน community เรานี่แหละนะฮะ
<laughs>
สักพักเดี๋ยวก็จะมีแมวไปหาเองนะฮะ
แบบมองหน้าตาดีด้วยนะ
แมวมองน่าจะดีมาก 2 คน
ครับ
3 คนนะฮะอยู่ช่วงนี้แหละนะฮะอ่ะและก็ใครที่กำลังฟังรายการเราอยู่และยังไม่ได้
<laughs> ครับ
subscribe หรือกด follow ตามช่องทางต่างๆ ที่คุณกำลังฟังอยู่นะครับ รบกวนช่วย subscribe แล้วก็ follow ด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดนะครับ podcast EP ใหม่ๆ ที่จะออกจาก LINE Developers Thailand ของเรานะครับ
ครับโอเคก็ EP นี้ประมาณนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนเราพบกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ